อื้อหือบอร์นมัธตัวแสบเจอทีไรไม่เคยง่าย วันนี้เกือบแย่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแก้มือได้ค่ะ บอร์นมัธสองประตูต่อสามอาร์เซนอลมีหลายเรื่องราวมากที่อยากพูดนะคะ คลิปเดียวไม่จบผักว่า มาพูดถึงภาพรวมกันก่อนเนาะคือเริ่มเกมมาเนี่ยก็หลอนเลย กาเบรียลจ่ายบอลพลาดนะคะ บอร์นมัธได้ยิงแบบง่ายๆ โล่งๆ เสียประตูเกมเยือนก่อนอีกแล้ว แต่เราก็ยังไม่โลกนะคะ ยังแบบคุมทรงกลับมาตั้งหลักได้อยู่ สุดท้ายเนี่ยแก้ตัวได้ก็โดยกาเบรียลคนดีคนเดิม ลูกนี้ผักขอชมมาดูเอเก้ด้วยละกันเลี้ยงพาบอลเข้าเขตโทษมา จนไปเข้าทางกาเบรียลตีเสมอมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ คือมันสำคัญมาก เพราะว่ามันทำให้อาร์เซนอลเราเนี่ยกลับเข้าสู่เกมได้เร็วตัดโมเมนตัมของเจ้าบ้านได้แบบทันท่วงทีแล้วกัน ครึ่งแรกเนี่ยผักว่าเกมค่อนข้างสูสีเหมือนกันนะ ต้องชมบอร์นมัธคือมาดีมากๆวันนี้ เขาไม่ได้มาเปิดหน้าแรกขนาดนั้นนะ แต่เขาแบบมีพลัง มีความเร็ว จังหวะปะทะกดดันเนี่ยดีมากๆ แล้วผักก็ยังยืนยันนะว่าซูบิเมนดี้เนี่ยสำคัญมากๆในจุดนี้นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเขายืนต่ำเนาะคอยคุมจังหวะปิดพื้นที่ มันเลยทำให้เดแคลนไรซ์เนี่ย มีอิสระมากขึ้นนะดันสูงขึ้น ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นโดดเด่นเลย วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของเดแคลนไรซ์ค่ะ คือประตูทั้งสองของไรซ์นอกจากยิงสวย ผักชอบการประสานงานของมิดฟิลด์เราด้วยนะคะ ตั้งแต่โอเดการ์ดเลยแบบอ่านเกมขาดไม่ฝืนยิงฝืนจ่ายเลย สุดท้ายเนี่ยรอจังหวะที่เหมาะสมแล้วไหลมาแบบแทบจะถวายพานให้ไรซ์ยิงจากหน้าเขตโทษแบบนิ่งๆเลย จนได้ประตูขึ้นนำจนได้ลูกที่สามเนาะก็เหมือนกันลูกที่สามโอเดการ์ดแทงทะลุให้ซาก้าหลุดไปแล้วเปิดให้ไรซ์สอดมายิงคือผักชอบที่แบบมิติมันดูหลากหลายอะในการทำประตูนะคะ เกมรุกเราดูมีทางเลือกแล้วแบบไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆเนาะแล้วไรซ์เนี่ยขอวกกลับมาก่อนคืออยากชมอีกอะยังชมไม่พอ ถ้ามองลึกกว่าเรื่องประตูนะคะ วันนี้ผักว่าเขาก็ผู้นำแดนกลางเลย คือเพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่แบบโหจ่ายบอลแม่น เก็บบอลคืนบางทีก็อ่ะลงมาช่วยเกมรับโอ้โห การตัดสินใจนี้ดีเยี่ยมมากๆค่ะ ขาดไม่ได้แล้วนาทีนี้ คือตอนยิงได้แล้ววิ่งไปสไลด์เข่าค่ะแบบเป็นห่วงมากแบบเฮ้ยเบาๆเพิ่งหายเจ็บเข่าอะไรเงี้ยแน่นอนค่ะว่าแบบเกมนี้เราก็ไม่ได้เชียร์กันสบายๆเนาะบอร์นมัธก็ยังตีตื้นไล่มาได้เป็นประตูที่สองเป็นสองประตูต่อสามเพราะฉะนั้นช่วงท้ายเกมเนี่ยบททดสอบความนิ่งทดสอบสมาธิเลย ต้องชมแนวรับวันนี้ด้วยนะคะซาลิบาก็มานิ่งๆไม่หวือหวาแต่มั่นคงทิมเบอร์ก็ช่วยปิดเกมริมเส้นได้ดีนะ คนนี้เขาดีทุกเกมอยู่แล้ว ส่วนกาเบรียลเนี่ย ถึงจะพลาดแต่หลังจากนั้นแข็งแกร่งตามมาตรฐานค่ะ สามแต้มที่ได้มาวันนี้มีความหมายมากๆค่ะ อาจจะไม่ใช่เกมที่สวยสมบูรณ์แบบเนาะ แต่ทำได้ตามเป้าหมายก็ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันต่อไปค่ะ